สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่นะครับช่องพระเอกตุ้ม ตระการชัยเพชรลำเพลินครับพี่น้องครับ วันนี้ก็ ทำตามนะครับที่ FC นะครับสนับสนุนผลิตภัณฑ์นะครับของฝากจากดาวร้ายนะครับหลายผู้หลายท่านนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีหลายท่านนะครับ สนับสนุนมานะครับอุดหนุนนะครับผลิตภัณฑ์ของพระเอกตุ้มนะครับ เอาไปมอบให้ศิลปินหลายๆผู้หลายคนนะครับมื้อนี้เอาขออนุญาตทำภารกิจนะครับ นำของฝากนะครับของดาวไลท์ เอาไปให้ศิลปินที่ FC เพิ่นนะครับสนับสนุนมานะครับหลายผู้หลายคนเอาครับเดี๋ยวถ้าชมบรรยากาศครับพี่น้องครับ ของฝากมาแล้วครับ อันนี้นำส่งครับของพี่หนูเล็กกับ
ได้แล้ว แม่ลาล่า UK ขอบคุณค่ะ
แม่ลาล่า UK นะครับมอบให้ น้องสมายนะครับ
ขอบคุณแม่ลาล่านะคะ แล้วก็เอ้ยป้าลาล่า ป้าลาล่ากับแม่หนูเล็กนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ครับ
เดี๋ยวสิแบ่งพี่แดนเซอร์กินเนี่ยแหละค่ะมันหลายโพด
ครับครับ ตอนนี้ศิลปินแลนเซอร์เฮ้าเพิ่นก็กำลัง
คนละเส้นไปเลย
หลายผู้หลายคนตัดผ้าครับอ่ะเป็นกำลังใจครับขอบคุณหลายๆนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับมอบสิ่งดีๆให้กับศิลปินครับ
นี่แม่ตัวนี้แม่ตัวไหนมันบ่เข่า
ภารกิจกันต่อครับ สวัสดีครับพี่น้องครับมาบ้านนี้เป็นหน้าที่คิวของ น้องคำบิวนะครับน้องคำบิวมีเด้อมีของฝากจาก ผู้ใหญ่ใจดีนะครับคำบิวครับ
ขอบคุณครับ
จากพี่ที่รักนะครับมอบให้
ขอบคุณพี่เทมนะครับผม
<laughs> เอามาหอดมาถึงนะครับ
ขอบคุณครับ
ฝากไว้นะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีนะครับ สนับสนุนมาให้น้องคำบิวนะครับ
ของโปรดเลยครับ
ของฝากครับของโปรดเพิ่น
นี่ของโปรดเลยครับ
ขอบคุณพี่เท่แล้วก็ขอบคุณพี่อินุกิแล้วก็ขอบคุณ พี่ที่รักโอ้ย
ครับผม ขอบคุณพี่ที่รักด้วยนะครับขอบคุณหลายๆครับผม
ครับครับผมผ่านไปครับกับหนึ่งศิลปินที่ท่านรักนะครับ ขอบคุณพี่ที่รักด้วยแล้วก็ขอบคุณ ผู้ใหญ่ใจดีหลายๆท่านนะครับเอาไปกันต่อครับพี่น้องครับ อันนี้เป็นของนะครับน้องโมนะครับ จากพี่ฮิโนกิเฮ้านั่นแหละนะครับมอบให้น้องโม แล้วก็อันนี้ของพี่อัมสเตอร์ดัมก็ให้น้องโมเหมือนกันนะครับเดี๋ยวของผู้ใหญ่ใจดีนะครับเดี๋ยวนำไปฝากครับพี่น้องครับ พอดีเลยศิลปินที่กันตกนะครับ มันพากันเฮ็ดนี่ยังเนาะข้างคุณ พากันเฮ็ดยังครับ
เอ้าเพิ่นถ่ายซีรีส์เหรอครับ
โอ้มีซีรีส์ความครับพี่น้องครับ
แม่นครับผม
เตรียม โอกาสดีครับ มาพอดีเลยคุณแม่ก็อยู่นะครับในห้องก็อยู่พอดีมีผู้ใหญ่ใจดีนะครับสนับสนุนของฝากจากดาวไล่ มอบให้กับน้องโม
อือหือโม
เออ
ของน้องโมนะครับกับของคุณแม่นั่นแหละครับ
ขอบคุณค่ะลูก
ของพี่อัมสเตอร์ดัมแล้วก็พี่โนกิ
ปาด
เบอร์เนี่ย
ใช่ของน้องโมด้วย
โมเอาให้พี่น้องเบิ่งเนี่ยขอบคุณหลายๆวันนี้กันเสร็จแล้วเราก็
นะครับ ของผู้ใหญ่ใจดี
อาแจกกันไปกิน
เอา ฝากผลิตภัณฑ์นะครับพี่น้องครับ ของฝากจากดาวร้ายครับตุ้มตะไลแตกครับพี่น้องครับ
เท่าใดเท่าใดพี่ตุ้มเดี๋ยวเราหันกล้องมาหันกล้อง
ทั้งหมดนี้700คะแนน
กล้องพี่หันกล้องพี่
เถอะ
นี
ฝาก่ผลิตภัณฑ์ด้วยนะครับสินค้าจากของฝากจากดาวไลท์ครับพี่น้องครับผลิตภัณฑ์กล้วยๆนะครับ
อันนี้หนูทำเองเหรอ
แต่สำหรับ
ก็รับมาทำครับเนี่ยครับ
อาตัว
ครับผม
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
เก่งเนี่ย
พี่โนกิและก็พี่อัมสเตอร์ดัม
ขอบคุณ ขอบคุณพี่อัมสเตอร์ดัมแล้วก็พี่โนกินะคะ
พี่อัมสเตอร์ดัม
กำลังว่าที่ทักกันทักไปพอดีบอกอ้ายตั้งแต่งวดก่อน
สมใจเลยนะครับสมใจอยากเลยครับ
สมใจเลยวะเลย
การรับประกันครับพี่น้องครับ
แซ่บ
นำมาจาก ของเกรดเอทั้งนั้นครับพี่น้องครับ
อือหือ
คือมันมีหลายราคา
ตัดต้น ตัดกล้วยสดๆ
ใช่
อือหือ
แม่น
แต่เราก็เลือกเอาแต่สินค้าดีๆเลยมานะครับนำมาขายครับพี่น้องครับฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยพี่น้องคร
อุดหันุนได้นะคะทักไปเลยที่เฟซของพี่ตุ้มนะคะพี่น้องเด้อ
บ สวัสดีครับพี่น้องครับ มาครับพอตัวแล้วครับ เจอตัวแล้วนะครับพี่น้องครับนางเอกประจำทีมงาน
อุ๊ยกล้อง
น้องไฮปนัดดาสวยไหมลูก
อุ๊ยกล้องพี่ตุ้มขาว สวยค่ะ
พอดีมีของฝากจากผู้ใหญ่ใจดี
อุ๊ย
ให้นางเอกนะครับ
หนูว่าอยู่ ขอบคุณค่ะกล้วยกวน
ของพี่อัมสเตอร์ดัม
อุ๊ยกล้วย
มีกล้วยเบรกแตกแล้วก็
หนูมากินกล้วยอันนี้
กล้วยอบเนย
เล
จากพี่ชายิพ
ศขี่อบคุณ
อัมสเตอร์ดัม
ขอบคุณพี่อัมสเตอร์ดัมนะคะ ที่มอบกล้วยให้เป็นคนมากินกล้วยอันนี้ แต่ว่ากล้วยอันนี้ก็มักแต่ว่ากล้วยกวนไออันนี้หน่อยหนูก็มัก
ได้ค่ะได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่ตุ้มค่ะ
ขอบคุณผู้ใหญ่
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีค่ะ
ครับผ่านไปครับพี่น้องครับวันนี้ก็บรรยากาศนะครับการถ่ายทำซีรีส์นะครับของทีมงานเพชรลำเพลินเดอะซีรีส์ว่าซั่นครับพี่น้องครับก็ถือว่าพี่น้องเบื้องหลังไปนำกันแล้วกันครับมื้อนี้ครับศิลปินนะครับบ่ว่าจะเป็นทีมงานหลายผู้หลายคนทั้ง พระเอกหลายๆพระเอกนะครับแล้วก็ทีมงานดาวลูกไก่นะครับนางเอกก็เข้ามาแล้วนะครับวันนี้ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับที่สนับสนุนนะครับผลิตภัณฑ์ดีๆจากพระเอกตุ้มของฝากจากดาวไลน์ครับพี่น้องครับ พี่น้องครับภารกิจใกล้สิเสร็จสิ้นนะครับเพราะว่าเหลือของน้องนิกกับ ยายเจ้ยนะครับก็สิเสร็จสิ้นนะครับ แต่ว่า มื้อนี้ยายเจ้ยบ่มานะครับพี่น้องก็เดี๋ยวเพิ่นมามื้อใดก็จังสิคอยเอาให้เพิ่นกันแล้วกันเนาะนะครับพี่น้องครับ สำหรับวันนี้ให้กับน้องนิกก่อนก็แล้วกันนะครับน้องนิกลาเชนนะครับ พอดีเห็นเจ้าตัวพอดีเลย อ่ะ จากนะครับ ฮิโนจินะครับ สนับสนุนมานะครับเป็นกล้วยตาก ศิลปินก็กำลังทยอยกันเข้ามาครับพี่น้องครับบรรยากาศดีๆครับน้อง บอลชนะกันครับพี่น้องครับนี่คือเจ้าตัวครับน้องนิกครับ มีของฝากดีๆจากผู้ใหญ่ใจดีครับพี่ที่รัก
ขอบคุณครับ
นะครับ
ที่รักนะครับ
ฝากขอบคุณเพื่อนนำ ให้เราเด้อฮิโนจิ ที่ไงจะใครล่ะนะครับมอบพิเศษน้องนิกนะครับ500คะแนนนะครับ กินเข้าไปครับพี่น้องครับเอาเบื้องหลังครับพี่น้องครับการถ่ายทำซีรีส์ครับอุ้ยผู้เบา พระเอก ทีมงานเพชรลำเพื่อนหลายผู้หลายคนครับเป็นนักแสดงเนี่ย ฝากติดตามนำเด้อพี่น้องครับชมผลงานการแสดงนะครับวันนี้ก็เราก็จะมีการ ซ้อมนิดนึงนะครับ ก่อนจะออกการออกงานครับพี่น้องครับ อ่ะคอยเบิ่งไปพี่น้องครับ เป็นจังไดเนาะสัมผัสนางเอกจังหน่อยครับผลิตภัณฑ์ดาวไล่เป็นจังไดแซ่บบ่แซ่บทุกอย่างทุกแนวบ่
ผลิตภัณฑ์กล้วยเบรกแตกของพี่ตุ้มนะคะ ตอนนี้นะคะหมูกับยากินแล้วนะคะแสบหลายแสบแห้งมันพอดีนะคะเปรี้ยวหวานนะคะ
ครับ เกี่ยวกันบ่ดี
แสบแห้งนะคะ ตอนนี้ให้ก็กินเพราะว่าหิวเขาวพอดีนะคะ
โอ้ขอบคุณมากๆครับ
ช่วงซ้อมอร่อยมากเลยค่ะ ช่วงเบรกอะไรอย่างนี้
ครับ ผู้ใหญ่ใจดีสนับสนุนมาก็ขอบคุณมากๆนะครับ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะ เอาวันนี้หนูคือว่างาม
ครับพี่น้องครับเดินทางมาฮอดนะครับช่วงเวลาสุดท้ายนะครับ กับคลิปนะครับการนำของฝากจากผู้ใหญ่ใจดีนะครับมอบให้กับศิลปินหลายท่านนะครับ และก็วันนี้ก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีก็ขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่สนับสนุนนะครับผลิตภัณฑ์ของฝากจากดาวไลน์ตุ่มตะไลแตกได้พี่น้องเด้อนะครับขอบคุณแรงสนับสนุนขอบคุณแรงศรัทธานะครับความหักความเมตตาจากพี่จากน้องครับวันนี้เราก็มีการซ้อมบนเวทีนะครับก็ขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับความหักความเมตตานะครับฝากติดตามผลงานการแสดงของทีมงานเพชรลำเพลินกันเรื่อยๆเด้อพี่น้องครับรักน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆนะครับเอาคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้นะครับลาไปแล้วขอบคุณทุกๆท่านกับการรับชมและก็ความหักการสนับสนุนจากพี่จากน้องลาไปแล้วสวัสดีครับ